สามทุ่ม สามทุ่ม สิบเก้า วิ่งครบหนึ่งรอบ ออกแต่แต่สามทุ่มสาม มันนี้สามทุ่มสิบเอ็ด มาถึง ไป อะไร แปด สามทุ่ม สิบเก้า แปดนาทีรอบหนึ่ง เหนื่อยเลย แล้วก็วิ่งอีกครึ่งรอบก็ มันเป็นรอบครึ่ง แล้วก็วิ่งย้อนกลับนะ มาจับเวลา รอบครึ่งก็ เหนื่อย อันนี้จับ รอบครึ่ง